หลังจากที่พาแมคโครนะคะ ค่ะ หลังจากที่นี้เอาแมคโครไปฝังควายนะคะยายแหลมแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ก็มาแวะเปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำสัก6แถวนะคะไว้ พรุ่งนี้จะได้ไม่มาเปิดนะ 1 2 3 4 5แถวที่6แถวนี้นะคะ6แถวเนาะ 1 2 3 4 5 6เรียบร้อยแล้วนะคะ6แถวแล้วก็นี่ดู ต้นยางก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าเปิดน้ำใส่แล้วเราก็ต้องเดินนะคะเดินดู6แถว โอ้โห ไม่ได้นะคะปุ๋ยล่าสุดนี้ได้ผลมากเลย เพราะว่าเป็นอะไรนะคะยางมันแตกดีมากเลย ยางแตกดีมากเลยนะคะ แตกยอดดีด้วย ค่ะปุ๋ยสูตรนี้เนาะ นี่จำไม่ได้แล้วสูตรอะไรเนาะ เอา2แถวก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเวลาค่อยมาเอาอีก ปริต้นยาง ต้นยางมีแต่ฉุนนะ ค่ะ เพราะว่าทางที่ไปฝังควายนะคะ ไปผ่านสวนยางนี้ไปพอดีเลย ค่ะ มีเวลานะคะ แล้วก็นี่ก็ให้ น้านะคะขนฟางมาให้ด้วย ไว้คุม นะคะ ไว้คุมโอ้ยนี่เพิ่ง ต้นนี้นี่เพิ่งซ่อมไปนะคะโตเร็วมากเลย ดูก่อน โอ้โห โตเร็วจริงๆ อ้าว ต้นนี้เพิ่งซ่อมนะคะ แต่ยังไม่โตเท่าไหร่ดูก่อนนะคะ ค่ะ ต้นนี้ยังไม่โตนะคะ เพิ่งซ่อมไปรอบสองค่ะ แต่ว่าเปิดน้ำใส่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยว ไปดูก่อนฝั่งนั้นสถานสะเทือน เสียงดังนะคะ เขาทำอะไรกันนะ <laughs> อ้าว ต้นยางมันทำไมเป็นแบบนี้ มันเป็นยังไง เป็นอะไร เป็นหลีกๆงอๆเนาะ เป็นอะไรอะ เป็นอะไรของเขาอะ โอ้ โอ้ ดีมากเลยนะคะ คนที่เอาฟางมาให้ก็ <laughs> ค่ะ ดียังไงนะคะ ก็นึกว่าเขาจะเอามากองไว้ไงคะ <laughs> ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็กระจายให้นิดอยู่ กระจายให้นิดอยู่ โอ้โห คุณน้ามาจัดการค่ะ แถวแรกเรียบร้อยไปนะคะ ค่ะนี้ก็จะดูแบบนี้นะคะ ย้ายแล้วก็ดูนะคะ เสียงดังนะคะ เพราะว่าคุณน้าตัดไม้ให้ ออกจากถนนนี่ตัดออกหมดเลยค่ะ ต้นไหนสวยคุณอาจจะ ค่ะ ไม่มีเวลาที่จะมาดูต้นยางอย่างเดียวนะ ค่ะ เพราะว่าสองแถวต้องรีบไปเอาไมคโครไปลงบ่อด้วยค่ะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่ห้า หกแล้วค่ะ เปิดน้ำเราก็ดูสายยาง เดินไปฝั่งนั้นนะคะ กลับฝั่งนี้นะคะ เวลามีน้อย <laughs> ค่ะ นี่ก็เช้าเย็นนะคะ มาเลาะดูนะคะ แต่ว่าวันไหนยุ่งก็ไม่ได้มานะคะ วันไหนยุ่งก็ไม่ได้มาเนาะ แต่ส่วนมากก็จะมาตอนเย็น ช่วงเย็น รถแมคโครไปโรงงานก่อนนะคะ เพราะว่าคุณลุงรู้อยู่นะคะ จุดตรง รู้อยู่เนาะ นี่ก็เลยบอกให้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูต่อเนาะ เดี๋ยวจะแมคโครไปลงบ่อแล้วก็ จะต้องรีบไปงานด้วยนะคะ <laughs> รายงานด้วย แต่ว่าก็จะพยายาม นี่ก็ไม่อยากให้มันยาวนะคะ ถ้ามันยาวแล้วมันเป็นแผลนะคะ ถ้ามันยาวแล้วมันเป็นแผลเนาะ ถ้ามันไม่ยาว เล็กๆนะคะ มันจะทำง่ายเนี่ย แบบนี้นะคะ เนี่ย มันไม่ยาวมันก็ไม่เป็นแผลใหญ่ <laughs> เนาะ ประมาณนี้ <laughs> ต้นนี้ โอ้โห ซะเยอะเลยนะคะ ไม่ธรรมดา <laughs> ยาว ฝุ่นก็เยอะเนาะ มันใกล้ถนน ดูนะคะ ดู ขนาดมาเลาะบ่อยๆนะคะ ค่ะ วันนี้เอาเท่านี้แหละค่ะเนาะ ค่ำแล้ว เดี๋ยวจะปิดน้ำก่อนนะคะ เพราะว่านี้เปิดไว้6แถว เราต้องปิด6แถว ปิด6แถวข้างล่างเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับบ้านได้นะคะ ค่ะก็อันนี้ก็จะพาแมคโครไปลงบ่อแล้วนะคะแมคโครไปก่อนแล้วก็ ค่ะ ค่อยกลับมาทำเวลาหน่อยนะคะ เปิดน้ำใส่6แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ อีก2แถวนะคะ ที่นี่เดินไม่ทั่ว เพราะว่ามันจะค่ำก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส.สวัสดีค่ะ